เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม ในครั้งนี้นะ เราจะทำการลุย Advanced Challenge ที่ชื่อด่านว่า How Just How ยังไง เป็นไปได้ยังไง ให้เล่นด่าน 76 เงิน Default เหรอ อุ้ยน่ากลัวนะ แต่ 76 นี่ มันขึ้นอยู่กับว่าด่านนี้มันให้เงินเราเท่าไหร่ครับ เอ๊ะแต่ฮีโร่ให้เลือกได้ตามใจชอบ ผมเปลี่ยนเป็นฮีโร่ที่ผมสงสัยว่าใช่ก่อนดีกว่า มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกครับสำหรับด่านเนี้ยนาย
You cannot run from death.
ใช่ปะ ใช่แหละ มา แต่จะพยายามไม่ใช้ฮีโร่นะ มันให้เงินเท่าไหร่ก่อนดีกว่า ข้อนี้สำคัญ 20,000 20,000 กับด่าน 76 76 ก็คือนี่ครับ กองเซรามิกที่เป็น regen ด้วย ตัวแรกที่ผมคิดว่าน่าจะได้แน่ๆครับ คือกรูกันเนอร์ครับ อัพไปเลยครับ tier 4ไป แต่มันมีเวลาพอที่จะแปะน้ำยาหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง ฮะฮะฮะมันหลุด มันหลุด อีกตัวหนึ่งก็คือเบรดเมลสตอมครับ เดี๋ยวผมจะเรียงไปทีละตัวเลย ผมจะเรียงไปทีละตัวเลย เฮ้ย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  cooldown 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 โอ้มันไม่หมดอ่ะ How just how อย่างนั้นเหรอซาด้า
I
ฉันอวยนายมาเยอะ
for the soul.
โอ้โห เลเวลแค่นี้ ออม ออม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 แพ้ รู้เลยทันทีเลย ผมรู้ทันทีเลย แพ้ น้ำแข็งไงล่ะ ในที่สุดเราก็เจอคำตอบแล้วครับ มั้งนะ <laughs> เอารีฟีดแน่นอน แช่จนขั้วหัวใจ อุ้ย มันหนา มันหนาไปอะ เอาตัวที่คิดว่าน่าจะใช่แล้วกันนะ เอาคือผมจะหยิบไล่ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะใช่มาให้หมดเลย มันจับตรงนี้เมื่อไหร่นะ สนุกเลย จับแล้ว มันไม่น่ายากสิ มันไม่น่าจะยากนะ จุดไฟตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ มาโดนความร้อนแรงของไฟเผา <laughs> มันหลุดได้ยังไง เฮ้ย มันมีกฎเสริมไหมเนี่ย มันก็ไม่มีนะ เดี๋ยวเอา Wizard มาอีก แต่คราวเนี้ยไฟจุดพื้นของ Wizard อะไว้สักประมาณแบบให้มันจะตรงกลางอะ มันกล้าจุดตรงกลางปะล่ะ ร้อนแรงแบบต่อเนื่องครับร้อนแรงแบบต่อเนื่องมันไม่น่าจะรอดไปได้ครับ มันรอดไปได้ครับ นายหนึ่งในคนที่สามารถทำลายตัวกลุ่มได้ดีมากครับ เล็งตรงกลางมันเนี่ยแหละตรงกลางมันเนี่ยแหละเอาเน้นเอาสายที่คิดว่าไม่น่าใช่ก่อนแล้วกัน จะทำทำไมถ้าคิดว่าไม่น่าใช่ เกี้ยงเกี้ยงอย่างนี้ไม่เกี้ยงครับไม่เกี้ยงครับออกก่อน ตัวนี้น่าจะใช่สุดๆแล้ว นี่ครับตัวที่ผมคิดว่าใช่แน่ๆไม่น่ามีใครแบบไม่ใช่แล้วเนี่ยตัวเนี้ย เพราะว่ามันติดสตันและแรงมากและแรงมากและแรงมากแต่มันยิงช้าใช่ไหม ผมจะไม่มีหนทาง จริงๆเหรอครับ ตอนแรกผมคิดว่าด่านนี้ง่ายนะผมคิดว่าง่ายนะแต่ทำไม สร้างปัญหาให้กับเราเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน สมชื่อด่านจริงๆอ่ะ How Just how แล้วเราเล่นได้แค่ตัวเดียวด้วยอันนี้คือกลับมาหมดเอาจริงแล้ว คำนวณเลยครับ คำนวณความเป็นไปได้ของทุกอย่างเฮ้ยสไปซ์ไมล์จริงๆก็เป็นหนึ่งใน option ที่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรือเปล่าโอ้โหแต่ตำแหน่งวางนี่เดี๋ยวแอบแย่ ตำแหน่งวางแย่มากเลยแต่ลองก่อนขอลองดูก่อน มันกระสุนมันออกช้าครับมันออกช้ามากแล้วมันไม่สามารถที่จะทำลายได้หมด แต่มีความเกือบนะ มีความเกือบอยู่คือเจ้าดูอิตัวเนี้ยมันก็เจ๋งเฮ้ยถ้าเราเล่นเป็นสายเป็น ball lightning แทนล่ะแทนที่เราจะเป็นสายจับใช่ป่ะเราเล่นเป็นสาย ball lightning ครับ ขอลองดูก่อนเพราะว่าตัวเนี้ยอย่างน้อยมันตัดการเป็น regen ได้ครับแล้วก็ผลักกลับด้วยแต่ว่าโจมตีช้าอย่างเงี้ยไม่น่ารอดเพราะว่ามันหลุดแล้วมันหลุดแล้วตัวเนี้ยตัวหลุดตัวเนี้ยตัวหลุดตัวเนี้ยเนี่ยผมตามมันอยู่ แล้วลองถ้าเป็นเจ้าเนี่ยมันไม่พอไงในเงิน 20,000 เราซื้อ tier 5ตัวไหนได้บ้าง Ultra Juggernaut เหรอ ใช่ Ultra Juggernaut เราซื้อได้ครับ งั้นก็ต้องไปคู่กับ Quick Shot อยู่แล้วลองดู tier 5เลยครับ tier 4ไม่ไหวขอ tier 5ได้ไหมเล่า โอ้ my god เขาคือคำตอบครับ เราเจอคำตอบแล้วครับ Ultra Juggernaut ยืนเงี่ยวอยู่ตัวหนึ่งกลาง map อะ แต่พอจบปุ๊บด่านนี้สู้ไม่ได้แล้วเพราะว่า มันไม่ได้เน้นจำนวน Ultra Juggernaut เก่งเรื่องการจัดการกับจำนวนครับแต่ถ้าจัดการเดียวอะจะค่อนข้างด้อยกว่าคนอื่นเขา ใน tier 5เดียวกันเหมือนกันเนี่ยแหละอุ้ยแต่ว่า ไม่แอบแสบเหมือนกันนะ แต่พอเป็น BFB นี่คุณไม่น่ารอดแล้วล่ะเพราะว่ามันอึดกว่าเดิมเยอะ และอย่างหนึ่งนะรูปแบบแบบเนี้ยแค่เขาเอาพรางตัวมาสักตัวหนึ่งเราก็แพ้แล้วครับ โอเค Ultra Juggernaut คือคำตอบ แต่เรามีคำตอบอื่นไหม น่าลองแฮะ สวัสดี สวัสดีไมโกะไข่ฟ้าไมโกะ ไมโกะ มันเป็นสีแบบ zebra มาแล้วกระสุนมันยิงไม่ได้ไง แล้วพอมัน regen กลับมาเป็น rainbow ใหม่เนี่ย แย่แหละ อันนั้นเจ๊งเลย Ring of Fire ล่ะ เรายังไม่เคยลองตัวที่แบบว่าเด่นๆ ชัดๆ เลยนะ โหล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 อะหลุด มันทะลุทะลวงไม่พอผมพูดเลยมันทะลุทะลวงไม่พอ แต่ถ้าเราเล่นสายล่างล่ะ อันนี้ยังสนุกอยู่ อันนี้ใช้เงินน้อยมากด้วย สวัสดีครับ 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 ลาก่อนครับ แหม สาย Supply Drop กระสุนยิงกระจาย หรือว่าเราจะเป็น Elite เงินไม่พอนะ ขาดอยู่หน่อย <laughs> แพ้แน่นอน ผมดูความเร็วในการโจมตีแล้วแพ้ทันทีเลย แต่ถ้าเป็นเจ้านี่ล่ะ โอ้ยิ่งแพ้ใหญ่ เพราะว่ามันหลงเหลือคราบของการเป็น regen เอาไว้ไง แล้วถ้าเป็นกลุ่มแบบนี้ sniper แพ้ งั้นก็ไปสายกลาง แต่คราวนี้คู่กับล่างดู ชนะให้เตะเลย ถ้าเล่นเจ้านั่นแล้วชนะ เรายังไม่ได้ลอง Signal Flare ไม่มีประโยชน์ ไอ้เจ้านี้ก็ไม่มีประโยชน์ ลองดูได้นะ อาจจะได้ก็ได้ครับ ปัก มัก ไร้ประโยชน์จริงๆอย่างที่ว่านั่นแหละไร้ประโยชน์จริงๆอย่างที่ว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำได้แบบ ก็ทำได้พอได้ประมาณนึง แต่ก็แบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเนาะ เอาชีวิตยังไงก็ไม่น่าใช่อยู่แล้ว จะมาเล่นสายแปลงร่างไปก็ เพื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยลองดูก็ได้ แต่ตอนนี้ก็ยังแบบยังไม่ได้แปลงร่างก็จะโยนน้ำยาโง่ๆของเขาไปก่อนนะ แล้วก็ศัตรูก็จะหนีไปเลยบ๊ายบาย ยังกด skill ไม่ได้เลยครับ เจ้านี่ถ้าไม่ใช่ tier 5สายบนอ่ะ ผมว่ายาก เพราะว่าต่อให้เป็น Balloon Trap ก็ตาม ไม่น่าจะมีเวลาพอ แต่ลองก็ไม่เสียหายครับ วางไว้ตรงนี้แหละ แดกแป๊บเดียวก็กล่องเต็มครับ ตัวเรือนี่เรายังไม่ได้ลองเลยนะ <coughs> ตัวเรือเรายังไม่ได้ลองเล่นสายบนก่อน แล้วก็คู่กับแบบนี้ แต่ข้อเสียคือศัตรูเป็น regen ไง อาจจะ regen กันสนุกสนาน แล้วก็เป็นไปตามคาดครับ regen กันสนุกสนาน แต่ตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะได้อาจจะพอไหวคือสายกลางครับ เพราะว่าเขามีความสามารถในการโจมตีเป็นลูกระเบิด แต่ศัตรูมันก็มีสีม่วง เอ้ยมีสีซีบราสีดำด้วยไงกระสุนมันยิงไม่ได้ก็แพ้อยู่ดีนะ กับอีกหนึ่งตัวที่พออาจจะได้แต่ว่า tier 4จะไหวหรือเปล่า นั่นคือเรือดำน้ำเจ้าเป็นเร็วหรือเราเป็นแรง เอาแรงก่อน กลับบ้านเลยครับ กลับบ้านทันทีเลยครับ แล้วถ้าเอาเป็นเร็วล่ะ จะทำ damage ได้ดีกว่าไหม เป็นเร็ว ตอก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  regen สนุกอ่ะ มัน regen สนุกมากเลยครับ Specter เงินไม่พอ Ground Zero cooldown ไม่น่าได้เงินไม่พอด้วย เออ แต่ถ้าเจ้านี่ล่ะ ถ้าเจ้านี่ล่ะ แล้วก็ปรับให้ไปอยู่ตรงกลางนะ โอ้ regen สนุกแน่นอนนะอย่างเงี้ย มัน regen สนุกแน่ คือตราบใดก็ตามที่เรายิงกระสุนอะไรไปแล้วแบบมันไม่ตายในทันทีอะเปอร์เซ็นต์แพ้จะสูงแบบสูงเร็วเลยครับ ลอง Commander ครับ ไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงกลาง ตัวลูกมาแล้วฉันมาช่วยแล้วพี่ ลูกพี่ ลูกพี่มันหนีไปแล้ว อะไรก็อยู่จริงเชียว ผมลองหลาย ๆ อย่างจนสุดจริง ๆ แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคำตอบน่าจะมีแค่ตัวเดียวครับในด่านนี้ นั่นก็คือการเล่นยังมีอีกตัวหนึ่งให้ลอง ไหนๆแบบอยากลองก็ลองไป แต่ก็ไม่น่าที่จะผิดพลาดแล้ว ตัวที่เล่น แล้วเหมาะสมตัวเดียวมีอยู่แค่ตัวเดียว พอเจอกองยังไม่ไหวแล้ว ตัด regen หรือไม่ตัด regen ไม่ใช่ปัญหา คำตอบคือ Ultra Juggernaut ครับ วางไว้ตรงกลาง อัพเป็นแบบนี้ แล้วก็ quick shot ก็ได้ คือผมชนะด้วย quick shot ไง แล้วก็จะชนะด่านนี้ได้แบบง่ายดายนั่นเองครับ เป็น tier 5ตัวเดียวที่แบบ แทบจะเจนเงินมาซื้อได้เลยตัวอื่นคือซื้อแทบจะไม่ได้กันเกือบทุกตัว ประมาณนั้นเองครับ โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครที่เล่นด่านนี้แล้วก็เจอคำตอบอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะ เผื่อไว้รอบหน้าผมจะได้เอ๊ะขึ้นมาว่าอ๋อตัวนี้มันยังได้อยู่ ต้องขอบคุณหลายๆคนนะ ที่ใน challenge ก่อนๆนะได้มีการคอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วย ผมจะได้เอามาพัฒนาตัวเองกันต่อๆไป แล้วผมจะได้มาแชร์ให้กับหลายๆคนดูกัน ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ อย่าลืมที่จะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่คงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม